สวัสดีครับ KTK Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ 12 โวลต์นะครับ วันนี้มาดูตัวแอร์เคลื่อนที่ DC 24 โวลต์ ยี่ห้อ PARAGO Gen 2 นะครับ ชื่อรุ่น PG 650 นะครับ ตัวนี้ ความสามารถในการทำความเย็น 2,350 BTU นะครับ rate ในการกินกระแสก็ 10 แอมป์บวกลบนะครับ แรงดันไฟเข้า 24 โวลต์เท่านั้นนะครับ ใช้ 12 โวลต์ไม่ได้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 9 กิโลครึ่งนะครับ 9 กิโลครึ่งก็ สามารถ พกพาเคลื่อนย้ายไปใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับไม่ต้องติดตั้งนะครับ ไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องอะไรวุ่นวายมากแค่คีบขั้วแบตหรือเสียบกับไฟ 220 โวลต์เพื่อแปลงมาเป็น 24 โวลต์เข้าตัวตู้เย็นได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น gen ที่ 2 อุปกรณ์ที่เขาจะให้มานะครับ มันก็จะมีสาย ที่สำหรับเสียบ ไอ้จัมขั้วแบตเตอรี่มาให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีท่อ 2 ท่อนะครับ เป็นท่อใหญ่ อันนี้จะเป็นท่อฝั่งร้อนแล้วก็ท่อเล็กเป็นท่อฝั่งเย็นนะครับ ตัว Adapter นะครับ Adapter เนี้ยผมจะขายแยกนะครับ เพราะว่าเขามีราคาสูงนะครับ ก็เลยจะไม่บังคับขายให้ท่านที่สำหรับไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ คือท่านที่ตั้งใจจะไปใช้กับแบตเตอรี่อย่างเดียวกับระบบโซลาร์เซลล์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อไปนะครับ แต่ถ้าท่านที่คิดว่าต้องการใช้เผื่อไปพักในที่ที่เขามีไฟให้เสียบนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ตัวนี้ Adapter เป็น output 25.2 โวลต์นะครับ 9.5 แอมป์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย การกินกระแสเนี่ยมันไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับ การทำงานของเขาตัวเครื่องนี้นะครับ ก็จะ เป่าลมร้อนออกมาทางท่อใหญ่นะครับ ทางท่อใหญ่ แล้วก็ดูดลมอากาศเนี่ยเข้าแผงร้อนเนี่ยทางด้านข้างของตัวเครื่องทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะฮะ ทั้งสองฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็นลมร้อนออกมานะครับ ส่วนด้านฝั่งซ้ายที่ติดกับหน้าจอนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแผงเย็นนะครับ จะดูดอากาศ รอบๆนี้หรืออากาศภายในห้องนะครับ เข้าแผงเย็นแล้วก็เป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นท่อเย็นสามารถท่อนี้สามารถยืดหดได้ทั้งสองท่อปรับ เขาเรียกปรับเลี้ยวมาที่ตัวได้นะครับ หรือจะปลดล็อกออกให้มัน แอร์มันฟุ้งก็ได้นะครับ ฟุ้งกระจายกระจายไปทั่วห้อง ขนาดของห้องที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็ประมาณ 4-5 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าคุยกันเป็นแบบปริมาตรสี่เหลี่ยมนะครับ ห้องสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ผม วัดอุณหภูมินะครับ ภายนอกจะอยู่ประมาณ 31.5 องศานะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมไปจ่อไว้ในท่อเย็นนะครับตอนนี้ อุณหภูมิที่ออกมาจากท่อเย็นอยู่ที่ประมาณ 21.6 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ คือถ้าเขาใช้ในห้องปิดเนี่ยอากาศพอมันเริ่มเย็นในห้องแล้วเนี่ยแล้วพอมันผ่านแผงนี้มาเนี่ยมันก็เหมือนจะเอาลมเย็นเนี่ยไปเสริมกับแผงเย็นมันก็จะเย็นลงได้เร็วกว่านี้แล้วก็เย็นได้ มากกว่านี้นะครับ อันนี้ใช้ภายนอกก็อาจจะไม่ได้ เย็นฉ่ำเท่าไหร่นะครับเพราะอากาศที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอากาศ 30 กว่าองศานะครับมาดูที่หน้าจอรุ่นนี้นะครับจะเป็นหน้าจอปุ่มกดแบบธรรมดานะครับตัวสีแดงก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มลูกศรขึ้นลงก็คือตัวปรับอุณหภูมินะครับก็สามารถปรับได้ ต่ำสุด 16 องศานะครับสูงสุด ถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะ 30 องศาเซลเซียสนะครับ จะประมาณนี้นะครับได้ 30 ต่ำสุด 16 องศานะครับ ถ้าการต่อใช้งานนะครับก็แนะนำว่า ต่อเอาตรงนี้เข้าไปในห้องด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเอาลมเย็นในห้องเนี่ยมาประมวลผล ต่อไอเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับพอได้อุณหภูมิตามที่เราเซตมันก็จะตัดการทำงานนะครับ ทีนี้มาดูปุ่มถัดมานะครับเป็นปุ่มรูปพระจันทร์แล้วก็มีตัวเหมือนกับว่าตัว sleep นะครับตัวนอนไอตัวนี้จะเป็นปรับโหมดให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหรือว่าคอมไม่ทำงานก็จะเป็นแค่พัดลมธรรมดานะครับคือลมเป่าเข้าออกธรรมดาก็จะไว้ เป่าเป็นพัดลมธรรมดาหรือ หลังจากที่เราใช้ตู้เย็นเสร็จเนี่ยเราอยากจะ ไล่ความชื้นนะครับเราก็ปรับเป็นโหมดพัดลมนะครับกดตรงนี้ค้างไอเครื่องหมายไอคอนตรงนี้ก็จะดับลงไปเครื่องหมายทำความเย็นจะดับลงไปก็ สามารถไล่ความชื้นนะครับในแผง ทำความเย็นไม่ให้มันอับไม่ให้มันเหม็นเปรี้ยวหรือขึ้นรานะครับก็อันนี้ ช่วยให้แอร์สะอาดขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพัดลมนะครับสามารถปรับได้3ระดับนะครับระดับ1 2 3นะครับก็ตามความแรงของพัดลมนะครับ การใช้งานนะครับก็จะใช้งานถ้าผมจะเปิดคู่มือ ควบคู่ไปด้วยนะครับ คือตัวนี้เนี่ย เขาระบุว่าถ้าใช้ในเต็นท์หรือในห้องนะครับโดยจำลองเนี่ย การต่อใช้งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือไอเนี้ยเขาบอกว่าท่อใหญ่ท่อร้อนเนี่ยไม่ควรที่จะหักงอนะครับควรจะปล่อยออกตรงๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวซ้ายมือนะครับตัว C ครับก็คือการต่อใช้งานภายนอกห้องนะครับก็แค่เอาตัวแอร์เนี่ยเอาไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ต่อท่อเล็ก เข้าไปปล่อยไอเย็นเข้าไปในห้องเท่านั้นนะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับแต่คอมเพรสเซอร์จะไม่ตัดการทำงานนะครับเพราะว่า อุณหภูมิที่เขาวัดได้ที่ดูดเข้าไปจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับก็สามารถใช้งานได้ใช้งานชั่วคราวอยากให้ได้รับไอเย็นชั่วคราวเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับคือไม่ต้องห่วงว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ตัดแล้วมันจะเป็นอะไรไหมตราบใดที่แผงระบายความร้อนและพัดลมทำงานปกตินะครับก็คอมเพรสเซอร์ทำงานได้นะครับเหมือนรถยนต์นะครับ ขับไปไกลแค่ไหน ก็ขอให้หม้อน้ำพัดลมทำงานปกติก็ทำงานได้นะครับส่วนตัวขวามือนะครับขวามือ อันเนี้ย แบบ B ก็คือ จะเอาไว้ในห้องนะครับ แต่จริงๆมันก็ยัดไปใส่ได้ไม่หมดมันจะยัดได้แค่ซีกเดียวนะครับก็คือจะไอ้ด้านข้างที่มันดูดลมไปเป่าแผงร้อนเนี่ยเราจะไว้นอกห้องแบบนี้นะครับแล้วก็ยืดเข้ามาแค่ส่วนของแผงทำความเย็นนะครับโดยด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะดูดไอเย็นหรืออุณหภูมิภายในห้องเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาเข้าแผงเย็นปล่อยลมเย็นออกมันก็ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนได้อุณหภูมิแล้วก็คอมเพรสเซอร์หยุดตัดการทำงานนะครับ ทีนี้พอ พูดถึงการใช้งานแล้วนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของเสียงกันหน่อยนะครับ ผมจะเปิดไอตัวอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับมันไม่ใช่เครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดเสียงแบบว่า เป็นอาชีพนะครับผมจะปรับพัดลมเบอร์กลางก่อนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ และถ้าผมปรับ เป็นพัดลมเบอร์3นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงพูดเวลาผมพูดเนี่ยฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ70กว่าเดซิเบลนะครับถ้าผมเงียบนะครับ ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ60กลางๆบวกลบนะครับ60เดซิเบลกลางๆบวกลบ ก็จะดังหรือไม่ดังอันนี้ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านแล้วว่าไอเสียงประมาณนี้มันดังไหมนะครับแต่ถ้าสำหรับผมใช้กลางแจ้งทั่วไปก็ถือว่าโอเคอยู่เน้นพกพาสะดวกเน้นกินไฟ ไม่เยอะนะครับใช้กับแบตเตอรี่ได้นะครับพกพาไปนู่นไปนี่เป่าจ่อลมเวลาทำงานหรือว่าไปปิกนิกที่ไหนชั่วคราวก็สะดวกดีนะครับตัวเครื่องไม่หนักมากต่ำกว่า10กิโลนะครับ ส่วนถ้าตอนนอนอันนี้อาจก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับคือเสียงเนี่ยมันอาจจะประมาณเหมือนแอร์เคลื่อนที่สัก 6,000 BTU ที่เราซื้อใช้กันตาม ห้างนะครับก็จะเป็นน้องๆแอร์ตัวนั้นเลยอาจจะไม่ได้ดังเท่าแต่ว่าก็อาจจะมีรำคาญบ้างนะครับสำหรับคนที่นอนหลับยากนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่ใช้กลางแจ้งใช้ในเต็นท์นะครับหรือว่าใช้ในรถยนต์ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับไม่ต้องใช้ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับเราไม่ต้องเสียเงินซื้ออินเวอร์เตอร์ก็สามารถใช้ ไฟ DC ตรงจากแบตเตอรี่ได้เลยหรือว่าถ้าจะเสียบไฟบ้านก็มี Adapter ให้นะครับ ตัวนี้อุณหภูมิที่ท่อนะครับที่ท่อเย็นนะครับฝั่งนี้วัดได้ประมาณ20ละโดยที่อุณหภูมิภายนอก31นะครับ PARAGO PG650 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับแอร์เคลื่อนที่ 24 โวลต์รุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่รายละเอียดที่ผมลงเอาไว้ให้นะครับ ก็จะมีลิงก์สั่งซื้อนะครับก็เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับราคาก็เดี๋ยวจะระบุลงใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผมสวัสดีครับ